สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ในการ เพาะกบครั้งแรกของฤดูกาลปีนี้นะครับ 2565 นะครับ วันนี้ก็นะครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ นะครับที่เตรียมเพาะกบนอกฤดูนะครับโดยการทำฝนเทียมครั้งแรกนะครับให้กับกบ นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าทำไมกบ ถึงไม่ยอมไข่นะครับในการเพาะครั้งแรกนะครับทั้งที่เราก็เตรียมการให้นะครับในการ เพาะพันธุ์ของกบนะครับเพื่อเลียนแบบธรรมชาติให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ปรากฏว่านะครับกบมันก็ไม่ไข่นะครับครั้งแรกมันก็ไม่ไข่นะครับ ก็นะครับใช้วิธีการทำฝนเทียมนะครับตอนเย็นก็ นำกบ นะครับลงมาผสมกันช่วงประมาณสัก6 โมงนะครับตอนนี้ก็มืดๆนะครับเอากบตัวผู้ตัวเมียมาลงบ่อเดียวกัน นะครับก็จะดูว่ากบ จะผสมพันธุ์กันไหมนะครับจะไข่ไหมในตอนเช้านะครับปรากฏว่านะครับในช่วงเช้ากบก็ไม่ไข่นะครับมาดูช่วง7 โมง นะครับไม่ไข่เลยนะครับสาเหตุอาจจะเป็นว่า นะครับกบยังไม่พร้อมนะครับอันนี้แน่นอนนะครับถ้ากบไม่พร้อมกบก็จะไม่ยอมไข่นะครับสาเหตุที่ไม่พร้อมก็คือ1นะครับ เรานำกบมานะครับผสมพันธุ์กันเร็วเกินไปนะครับเตรียมความพร้อมให้กบน้อยมากนะครับ ก็คือ1นะครับกบธรรมชาตินะครับเมื่อเลิกจำศีลก็จะต้อง ถ้ามีฝนออกมานะครับก็จะต้องไปหากินอาหารซะก่อนนะครับกินอาหารให้ตัวเองพร้อมนะครับมีอาหารแล้วก็มีพลังงานพร้อมนะครับเสร็จแล้วกบก็จะร้องหาคู่นะครับนั่นคือการพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับก็คือได้กินอาหารแล้วนะครับหลังจากที่ ออกจากการจำศีลนะครับแต่นี่เรายังไม่ได้ให้อาหารกบนะครับก็คือไม่ได้ให้อาหารกบเลย นะครับก็เพียงแต่ว่าแยกออกจากกันได้ประมาณสัก 4-5 วันแล้วก็นำมาผสมเลยนะครับก็เลยทำให้กบไม่ไข่นะครับ อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับเราก็สันนิษฐานว่า อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับกบยังไม่ได้กินอาหารยังไม่พร้อมนะครับสภาพร่างกาย นะครับดูสังเกตบางตัวก็ยังผอมๆอยู่ นะครับก็แสดงว่า กบจำศีลนะครับก็ไม่ได้กินอาหารมาหลายเดือนนะครับร่างกายก็อาจจะผอมลงไป นะครับอันนี้ก็เลยทำให้กบไม่ไข่นะครับอันที่สองสภาพแวดล้อมก็คือนะครับรู้สึกว่าอาจจะตกใจนะครับในการเปลี่ยนสภาพ หลังจากที่จำศีลอยู่นะครับเสร็จแล้วเราก็ย้ายมาบ่อเนี่ย นะครับ โดยที่ใช้เวลาปรับตัวไม่นานนะครับก็เลยทำให้กบอาจจะตกใจอยู่นะครับก็เลยไม่ไข่นะครับก็เลยต้องนะครับใช้วิธีการก็คือต้องแยกออกใหม่นะครับอันนี้เราก็ จะแยกตัวผู้ตัวเมียออกไปไว้ก่อนนะครับคนละบ่อ จะ ใช้เวลาอีกประมาณสัก1 อาทิตย์นะครับก็จะผสมใหม่ แต่ช่วงนี้ก็จะให้อาหารนะครับนี่เราก็จะให้อาหารลงไปแล้วนะครับโดยให้กบ ได้เริ่มว่า เริ่มรับรู้ว่าจะต้องกินอาหารแล้วนะครับมีอาหารให้กินนะครับเราก็จะใช้วิธีการนี้นะครับ สำหรับการเพาะครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกของฤดูนะครับกบก็ไม่ยอมไข่ นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเราก็จะเตรียมการต่อไป นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับเราก็จะนำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันว่า นะครับอีกสัก1อาทิตย์นะครับกบจะไข่ไหมนะครับช่วงนี้เราก็จะให้อาหารกบแยกกบออกจากกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ